แอโรบิกบล็อกคืออะไร แล้วมันสอนกันยังไง แล้วมันต่อท่ากันยังไง คลิปนี้มีคำตอบใครอยากเต้นเป็นดูให้จบแล้วลองลุกไปทำนะครับ สำหรับบล็อกนี้เป็นบล็อกที่มีจังหวะทั้งหมด สามสิบสอง จังหวะนะครับ หนึ่งถึงแปด วันนี้คุณครูจะสาธิตนะครับ วิธีการเต้นแอโรบิกตอนที่ใส่เพลงแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเสียงเพลงให้เห็นนะครับ จะใช้การบรรยายนะครับ การพูดและอธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนของการเต้นแต่ละท่า ขั้นตอนของการพักท่า และขั้นตอนของเอาท่าแต่ละท่ามารวมกัน ใครอยากเป็น ใครอยากเต้น และใครอยากมีความเข้าใจนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ไปดูกันนะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับ ก็คือมีบล็อกเดียวนั่นแหละนะครับ ท่าที่หนึ่งครูจะสอนให้พี่ๆทำนะครับ Grapevine นะครับ ครูก็จะตอนแรกตอนที่ครูใส่เพลง ครูจะไม่บอกว่า Grapevine ในทันที ครูจะสอนพี่ๆ ให้รู้ก่อนว่าท่าที่หนึ่งที่ครูสอนคือท่าอะไร Grapevine เนี่ยสมมติว่ามันเป็น Grapevine ครูจะสอนนะครับ Grapevine ให้พี่ๆก็ตอนแรกก็อาจจะ marching ห้า หก เจ็ด แปด mambo roll นะครับ ครูก็จะสอน mambo roll นะครับ ในใจครูก็จะคิดว่าเดี๋ยวจะสอนพี่ๆทำ Grapevine ครูก็สั่งไปเลยว่า Grapevine นะครับ ครูก็ทำ Grapevine ให้พี่ๆเห็นนะครับ พอครูทำ Grapevine ให้พี่ๆเห็นครั้งแรกพี่ๆอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยครูทำอะไร แล้วเดี๋ยวพี่ๆจะเข้าใจเองตามมาในประมาณ วินาทีที่สองที่สาม พี่ๆจะอ๋อ Grapevine พี่ๆจะทำความเข้าใจโดยอัตโนมัติของการเรียนการเต้นแอโรบิกเป็นแบบนี้นะครับ ครูก็จะทำ Grapevine ให้พี่ๆเห็นนะครับ ครูก็จะทำ Grapevine นะครับ พี่ๆก็อ๋อรอบแรกพี่ๆไม่ทันนะครับ รอบที่สองรอบที่สามพี่ๆจะ get ละนะครับ พี่ๆจะรู้ว่าอ๋อครูสอน Grapevine นะครับ ต่อไปครูในใจครูครูไม่ได้สอนท่านี้ แต่ครูจะเอาท่า Grapevine มาเป็นทิศทางของ Grapevine L ครูก็จะสั่ง Grapevine L นะครับ ลงไป พี่ๆอาจจะยังไม่ทันทำพร้อมกับครู พี่ๆจะจะอึ้งไปปิดไปแป๊บหนึ่งพี่ๆก็จะเฮ้ยทำท่าอะไร อ๋อ Grapevine พี่ๆก็จะบอกว่าอ๋อ พี่ๆก็จะทำความเข้าใจว่าอ๋อคือ Grapevine L คือท่านี้นะครับ ครูก็จะพูดไปเรื่อยๆ Grapevine L นะครับ ในช่วงที่ครูเต้นไป Grapevine L พี่ๆก็ memory นะครับ ทำความเข้าใจกับตัวเองว่าอ๋อท่าแรกครูจุดประสงค์ครูครูจะสอน Grapevine L อย่างเงี้ยพี่ๆก็จำไว้ว่าเวลาเวลาเต้นไปพี่ๆก็นับไปด้วยนะครับครูก็จะนับให้พี่ๆฟังไปนั่นแหละนะครับวิธีพี่ๆนับก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆจน ทำท่านี้เป็นที่พอใจของครูละ ตอนที่ครูสอนออนไลน์ครูก็จะเข้าใจว่า คงประมาณเนี้ยทำสี่ซ่าห้ารอบประมาณเนี้ยพี่ๆคงจะเข้าใจและอะไรอย่างเงี้ยนะครับครูก็จะเบรกพี่ๆไว้ว่าพอมาถึงท่านี้ครูก็จะบอกว่า มัมโบเนี่ย พี่ๆก็มัมโบ บางคนไม่ทันฟังครูนะครับบางคนไม่ทันฟังครูไม่ฟังครูด้วยซ้ำครูสั่งมัมโบนะครับพี่ๆก็จะไปเก็บไว้แล้วก็มันจะบอกอ๋อยังไม่ไปยังไม่ไปมันจะเกิดการสะดุดเพราะว่าไม่ฟังครูนะครับครูก็จะบอกว่ามัมโบตัดจบในท่านั้นนะครับครูก็จะสั่งพี่ๆทำมัมโบ ไว้นะพี่ๆก็จะเริ่ม จดจำว่าเออตะกี้ที่เต้นไปมัมโบเก็บไว้ละ memory นะครับบันทึกบันทึกความจำเอ๊ะแหละบันทึกความจำเข้าไปในสมองนะฮะเข้าไปในสมองส่วนหนึ่งเล็กๆนะวันนี้นะ เก็บไว้แอลพี่ๆก็เก็บไว้ในใจก่อนตอนที่มัมโบครูมัมโบนะครับส่วนใหญ่ถ้าถ้า ถ้าเต้นที่คุณครูเบรกไว้ก็คือจะมัมโบแต่พี่ๆไม่ต้องเอามาคิดนะเวลาเราเต้นจริงเราจะตัดท่ามัมโบทิ้งไปเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับบล็อกเพราะว่าทำไมต้องทำมัมโบมันไม่มีอะไรที่จะมาคั่นนะครับคันจะหยุดเลยบอกว่าเก็บไว้เสร็จแล้วอ่ะหยุดเลยแล้วก็อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ด้วยความเต้นเวลาเราเต้นมันต้องไปกับเพลงเรื่อยๆจะบอกบอกว่าเก็บไว้เสร็จแล้วหยุดเลยปุ๊บอ่านิ่งอ่าต่อไป มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหัวใจเราเริ่มทำงานแล้วหัวใจเราเต้นตึบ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 แต่เราจะหยุดทีเดียวช็อกเลยอ่ามันไม่มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นครูจะคั่นนะครับเป็นเรียกว่าท่าคั่นให้พี่ๆก็คือทำ แมมโบไว้นะครับมัมโบนะต่อไปครูก็จะ บอกพี่ๆไปเสียงเพลงก็จะตึ้ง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 นะครับพี่ๆต้องฟังครูด้วยนะครับเพลงก็จะสนุกนะบางทีเพลงสนุกมากอยากฟังเพลงด้วยอยากฟังครูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับฟังครูว่าท่าต่อไปครูจะออกท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไปครูก็บอกว่ามัมโบเสร็จแล้วใช่ไหมพักไว้ต่อไป leg curl นะพี่บางคนพี่ๆรู้แล้วนะครับ leg curl แบบแบบนี้อ่ะพี่ๆก็โอ้มาแล้ว leg curl ได้ละพี่ๆก็ memory ไปนะครับครูก็จะนับจังหวะห้า หก เจ็ด แปดให้พี่ๆรู้ไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราทำ leg curl ไป leg curl leg curl leg curl ก็คือเอาส้นเท้าเนี่ยมาตีมาตีสะโพกตัวเองถ้าทำได้นะถ้าทำได้นะครับ ประมาณนั้น เก็บไวกับพี่ๆก็จะบอกว่าเก็บไวไปแล้วเดี๋ยว leg curl จะต้องมาต่อแน่นอนอะไรเงี้ยนะครับ ตัวเล็กเข้ามา อืม อะไรคะ ป๊าป๊าอัดคลิปอยู่ ป๊าป๊าอัดคลิปสอนพี่ๆอยู่ รู้ยัง จะออกไปข้างนอกเหรอถ้าเขาออกไปนี่คือสามทุ่มเลยนะ จะออกไปนี่คือสามทุ่มเลยนะป่ะ ป่ะ อ่า <laughs> อันนี้คือความ real คือความ real คือธรรมชาตินะ เป็นแบบนี้แหละครูจะไม่ตัดคลิปแล้วจะเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วพอเราพี่ๆได้ leg curl แล้วใช่ไหมครูก็สอน leg curl leg curl leg curl ให้พี่ๆคิดต่อ มันต้องมีการคิดต่อ ว่าเฮ้ยเมื่อกี้เต้นอะไรไปแล้ว เต้น leg curl ไปแล้ว ต่อไปจะต้องเอาท่าเนี้ยมาต่อกันแน่เลย บอกตัวเองว่าเฮ้ย แล้ว grapevine leg curl มันจะ leg curl ตอนไหน มันจะเป็น grapevine ยังไง แล้วมันจะ leg curl ยังไง ให้สร้างภาพก่อน เหมือนเราวาดรูปเนาะ เหมือนเราเหมือนเราวาดรูป เราก็จะเอาดินสอแบบร่างแรงเงาไว้ก่อน ร่างไว้ก่อนว่า มันคงเขาโครงมันคงประมาณนี้แหละ มันไม่หนีไปไหน มันคงประมาณนี้แน่เลย เหมือนเหมือนแบบซื้อหวยไว้ก่อนนะ ซื้อหวยไว้ก่อนว่า เดี๋ยวตอนเขาจับรางวัลแล้วมันจะออกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละนะ leg curl เสร็จใช่ไหม leg curl เสร็จ เสร็จแล้วครูก็บางครั้งครูก็จะบอกก็จะพาไปเลย ก็จะบอกว่า grapevine แล้วก็ leg curl ต่อเลยนะครับ หรือบางครั้ง หรือบางครั้งครูก็จะพอ leg curl เสร็จ ครูก็จะตัดตัดจบด้วย leg curl ก็เป็น mambo ครูตัดจบไว้ก่อนนะครับ แต่บางครั้งครูก็ไม่ตัดครูก็ไม่ตัดจบ ครูก็จะไปทำอะไรอ่ะอ๋อนึกว่าอะไร ครูก็จะทำเป็น grapevine และ leg curl เลยอย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าเป็น leg curl นะจะจบ leg curl ต่อไปครูก็บอกว่า grapevine พี่ๆก็ไปเลยนะ grapevine L นะครับ grapevine L แล้วครูก็สั่ง leg curl เลย leg curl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  mambo ปั้งเนี่ยครูก็สั่ง mambo ไว้ ตอนที่คุณครูสั่ง mambo รอบแรกที่พี่ๆไป grapevine แล้วก็ leg curl กลับมาเนี่ยอาจจะตุปะตุเป๋นะครับ ขามันอาจจะไม่ทัน มันก้าวไม่ทันครูแน่นอน เพราะว่ารอบที่หนึ่งจะยังเป็นคงประมาณว่ามันไม่ มันไม่ get feel ไปกับครูในทีเดียวเลย มันก็จะเป็นรอบที่สองรอบที่สามนู่นแหละถึงจะได้ พอครู leg curl พับขาพับขามาครูเบรกอ่า ประมาณว่าพี่ๆก็จะอ๋อนะครูก็เริ่มที่จะร่างเหมือนเหมือนเขาว่าเอาดินสอแบบประมาณว่าวาดรูปแบบเหมือนเส้นเห็นเส้นมาลางๆละต่อไปครูก็จะย้ำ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 ให้เส้นให้รูปภาพวันนี้มันสวยขึ้น ครูก็จะเน้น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 ให้พี่ๆทำสามรอบสี่รอบประมาณนี้ จนพี่ๆ get ละเข้าใจละว่า leg curl กลับมายังไง grapevine ไปยังไงอะไรเงี้ยต่อไปก็สมมุติว่าพี่ๆทำ grapevine เสร็จมาเสร็จมาใช่ไหม leg curl นะครับรอบที่สองที่สามแล้วก็ mambo นะครับพี่ๆก็เข้าใจละ ครูก็จะสั่งท่าไปเลยครูก็บอก grapevine พี่ก็ปุ๊บไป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  leg curl ปุ๊บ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  mambo เนี่ย แล้วในขณะที่ขณะที่เรารวมกันแบบเนี้ย grapevine leg curl grapevine leg curl พี่ๆก็ใจส่วนหนึ่งนะใจส่วนหนึ่งต้องแบ่งละ แบ่งว่ายังไงแบ่งยังไงแบ่งความจำของสมองนะครับความจำของเราก็คือหนึ่งจะต้องจำท่านะครับจำท่าว่ามันมีอะไรในท่าที่หนึ่งนะครับจำท่าอะไรใช่ไหมครับสองพี่ๆก็จะต้องเอาใจตัวเองไปนับจังหวะของเพลงจังฟังจังหวะเสียงกลองปึ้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 งอาจจะต้องบวกกับจังหวะที่คุณครูนับนะครับห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดแล้วมันลงยังไงสมมุติว่าครูสอนครูพาพี่ๆนับใช่ไหมครับห้าหก grapevine หนึ่งสองสามสี่ห้าหก leg curl พี่ๆก็นับในใจสามสองสามห้าหกเจ็ดแปด mambo หนึ่งสองสามสี่ห้าหก grapevine หนึ่งสองสามสี่ห้าหก leg curl พอสิ้นเสียงครูสั่งพี่ๆพอครูบอกว่า leg curl ในจังหวะต่อคำว่า curl พี่ๆก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะพี่ๆก็จะเริ่มฝึกแบบเนี้ยพอพี่ๆขานพอพี่ๆเริ่มนับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันจะต่อเวลาพี่ๆนับนะมันจะต่อสิ้นเสียงจากคำสั่งเสียงของครูนะพี่ๆลองสังเกตดูนะครับ leg curl หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก grapevine grapevine แล้วพี่ๆพอครูสิ้นเสียงคำว่า grapevine พี่ๆก็นับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งมันจะเป็นท่าที่เริ่มไปเป็น grapevine นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก leg curl หนึ่ง สองไปเลยนะสาม สี่ ห้า หก grapevine หนึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งไปเสมอพอสิ้นเสียงคำสั่งประโยคสุดท้ายคำสุดท้ายของท่านั้นๆพอครูจบปุ๊บพี่ๆก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจบปุ๊บก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อไปก็ครูก็จะสอนท่าที่สามนะครับสมมติว่าครูก็มโนเอาแหละว่าในกล้องในในตอนอัดคลิปของครูในการทำคลิปวิดีโอของครูครูก็จะเห็นก็จะมโนเอาว่าพี่ๆมันคงได้แล้วแหละสี่สห้ารอบคงได้แล้วแหละเพราะว่าท่านี้เป็นเบสิกอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆก็สังเกตดูว่าเฮ้ยฉันทำได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะต่อไปครูก็จะสอนท่าที่สามนะครับพอสอนท่าที่สามครูก็จะต้องเบรกพี่ๆเป็นแมมโบนะครับพอแมมโบเสร็จพี่ๆก็ตัดไปเลยว่าไม่ต้องเอามาคิดเพราะว่าครูจะไม่สอนแน่นอนนะครูไม่สอนแน่นอนเป็นท่าพักต่อไปครูก็จะสอนท่าต่อไปสมมุตินะสมมุติ chassé เสร็จแล้ว cha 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 turn นะครับ chassé หนึ่ง สอง สาม สี่ cha cha turn ห้า หก เจ็ด แปดแล้วครูก็ต้องสั่งพี่ๆหยุด mambo ปุ๊บมันก็จะ mambo พี่ๆบางคนไม่ฟังอ่าพี่ๆ mambo พี่ๆ mambo พี่ๆบางคนไม่ฟังพี่ๆก็จะไปต่อ chassé แล้วพี่พี่ๆพอพอไปต่อ chassé แล้วครูไม่ไปพี่ๆก็จะมีความอ้าวครูบอกไปเตื้อครูไม่ไปอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็พอรอบที่สองรอบที่สามพี่ๆก็จะ get feel กับครูละนะครับ chassé หนึ่งสองชาชาชาห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ mambo พี่ๆก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก chassé หนึ่งสอง cha cha turn ห้าหกเจ็ดแปดนะครับทำไมครูถึงไม่นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะว่าจังหวะมันไม่สามารถที่จะครูจะนับได้เพราะว่าหนึ่งครูจะต้องบอกชื่อท่าด้วยพอบอกชื่อท่าเสร็จปุ๊บแล้วจะต้องไปนับอีกครูก็เลยต้องแบบว่าอ่ะครึ่งหนึ่งนะครับให้จังหวะการพูด chassé mambo cha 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 ให้มันเป็นจังหวะเข้ากับจังหวะดนตรีประมาณนี้นะลองฟังดูนะ chassé หนึ่งสอง cha cha turn ห้าหกเห็นไหมครูไม่นับสอง สาม สี่มันหายไปเพราะสอง สาม สี่มันไปแทนมันไปแทน chassé ละหนึ่ง สอง สาม สี่มันมาแทนอันนี้มันมาแทนอันนี้นะครับถ้าครูบอกว่า chassé หนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว cha cha turn ครูก็บอกใช้ประโยคไปนับแทนไปพูดแทนนะครับ cha cha turn จริงๆมันต้องเป็นห้า หก เจ็ดและแปด cha cha turn ห้า หก เจ็ดและแปดเข้าใจปะนะครับ cha cha turn ห้า หก เจ็ดและแปดประมาณนี้ พี่ๆก็จำละนะครับก็จำละโห เพิ่มมาอีกท่าหนึ่งละท่า chassé แล้วก็ cha cha turn จริงๆท่านี้จริงๆท่านี้มีสองท่าประกอบ ท่าแรกก็คือ chassé นะครับ chassé chassé นะครับก็คือชาชาชาแล้วก็ดึงขามาด้านหลังนะครับ chassé แบบนี้นะครับดึงขามาด้านหลังแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ ชาชาชานะครับชาชาชา turn นะครับชาชาชา mambo turn ชาชาชา mambo turn นะทำไมถึงเรียกชาชาชา mambo turn เพราะว่าชาชาชามันทำก่อน ชาชาชามันทำก่อนเราถึงเรียกว่าชาชาชา mambo turn ชาชาชา mambo turn นะครับถ้ามันเป็น mambo cha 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 ล่ะ mambo cha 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 ก็คือต้องทำ mambo ก่อนนะครับ mambo cha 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 mambo cha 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 นะ ทำอะไรก่อนให้เรียกอันนั้นขึ้นต้น นะ cha cha mambo ก็คือต้องทำ cha cha ก่อนใช่ไหม cha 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 mambo cha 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 mambo แต่อันนี้ครูแบบหมุนให้เลยจริงๆต้องเป็นตกหน้านะต้องไปข้างหน้า cha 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 mambo cha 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 mambo ประมาณนี้นะครับจริงๆท่ามันเป็นแบบนี้ เอาแล้วทำไมครูหมุนล่ะอืมมีคำถามอ่ะแล้วทำไมครูหมุนล่ะเพราะว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเราเอา chassé ธรรมดานะครับ chassé ธรรมดาแล้วก็ mambo cha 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 mambo ใช่ไหม cha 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 mambo แล้วมันจะไปต่อท่าอีกอันหนึ่งไม่ได้เพราะว่าครูตั้งใจว่าท่าสุดท้ายท่าสุดท้ายครูจะต้องออกให้มัน smooth ที่สุดมัน smooth ยังไงล่ะมัน smooth ยังไงสมมุติว่าท่าสุดท้ายครูจะทำเป็นอ่าทำเป็น sway ทำเป็น sway นะท่าสุดท้ายเป็น sway แบบนี้ sway ย่ำย่ำแล้ว double tap นะครับ sway นะครับ sway ย่ำย่ำ double tap แบบนี้นะครับ sway นับยังไงนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครูตั้งใจจะเอาท่า sway marching double tap เอาไว้ท่าสุดท้ายถ้าเราทำ chassé เสร็จแล้วก็ทำ cha cha mambo ด้วยขา cha cha mambo ระวังด้านหน้าอย่างเงี้ยเวลาเราไปต่อท่าสุดท้ายมันจะรู้สึกแบบแบบไม่สุดอะรู้สึกแบบมันจะฝืนธรรมชาตินิดนึงมันจะฝืนความเป็นความเป็นการการหมุนตัวการบิดตัวการอะไรสักอย่างแบบเขาเรียกว่าลื่นไหลความ flow ความ flow ของท่าเต้นอ่ะมันจะรู้สึกขัดขัดนิดนึงลองทำดูนะถ้ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับชาชาชาเอ้ย chassé เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วเราทำท่าสุดท้ายเป็นชาไอ sway นะครับ sway หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดฝั่งขวาก็จะเต้นเสร็จละเดี๋ยวเราก็จะไปเต้นฝั่งซ้ายแต่เรามาวิเคราะห์ว่าถ้าเราทำแบบตะเกียนะครับชาชาชา mambo แล้วก็เป็น sway sway แล้วก็ย่ำเป็นท่าสุดท้าย double tap แบบเนี้ยกับเราไปเทียบนะเทียบกับชา chassé chassé นะครับแล้วก็ cha cha mambo turn cha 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 mambo turn ตรงเนี้ยพอนักเรียน turn พอพี่ๆ turn กลับมาแล้วพี่ๆทำ sway แบบเนี้ยแล้วก็ย่ำนะครับในความรู้สึกครูนะในความรู้สึกครูที่ครูสอนมาเนี่ยถ้าหมุนเสร็จแล้วทำทำ sway marching double tap มันจะมีความ smooth มันจะมีความ smooth มันจะมีความความที่ทำให้เราได้อะมันมันจะมีความแบบว่าพอมันหมุนพอมันหมุนกลับมาเสร็จมันจะมีแบบสมองเราจะได้จำว่าเฮ้ยมันต้อง sway เพราะมันขามันไปง่ายเพราะขามันจะต้องส่งแรงไปด้านเนี้ยมันง่ายง่ายกว่าเราง่ายกว่าเราดึงง่ายกว่าเราดึงขากลับมาแล้วทำ sway มันจะมีความง่ายและยากอยู่ในนั้นนะเลือก ง่ายดีกว่า เนาะเลือกทำอะไรที่มันง่ายดีกว่ามันจะได้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือเหตุผลนะครับวิธีการสอนว่ามันจะต้องจบท่านี้ไปต่ออีกท่าหนึ่งจะต้องออกอีกท่าหนึ่งให้มันมีความ smooth มากมากเท่าที่จะทำได้ก่อนนะครับเอาละนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับพี่ๆลองฟังแล้วก็ลองสนุกกับครูไปละก่อนละกันล้างถ้วยล้างจานทำอะไรก็ฟังครูไปก่อนละกันจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประมาณนี้เนาะครูก็จะไม่สอนแบบเป็นบล็อกละเพราะว่าเวลาเราไปเต้นจริงเราใส่เพลงจริงอ่ะพี่ๆก็ไม่ได้มีเวลามาฟังครูแบบนี้หรอกนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะพอนี้ขวา พอพี่ๆเต้นขวาเสร็จใช่ไหมครับท่าอะไรก็คือ เก็บ วาย แอล เก็บ วาย แอล back ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก leg curl หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก chassé หนึ่ง สอง ชาชาชาห้า หก sway หนึ่ง สอง marching double tap เจ็ด แปด แล้วก็เป็น grapevine นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก leg curl หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก chassé หนึ่ง สอง cha cha turn ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เพราะฉะนั้นในบางครั้งนะครับบางครั้งที่เราเต้นไปนะครับเต้นไปถ้าจะให้ครูต้องบอกท่าทุกท่าแล้วก็ขานท่านับท่าทุกครั้งนับจังหวะให้พี่ๆทุกครั้ง สงสารกันบ้างนะครับสงสารครูบ้างเพราะว่าบางทีครูบอกไปด้วย นับไปด้วยมันหาจังหวะนับไม่ทันจริงๆมันหาจังหวะนับไม่ทันอย่างพี่ๆ leg curl กลับมาเสร็จ chassé ตรงเนี้ยนะครับจะบอกท่าไม่ทันนะครับบอกท่าไม่ทันแล้วไง sway นะครับหนึ่ง สอง double tap แบบเนี้ยครูบอกท่าไม่ทันเทคนิคนะเทคนิคพี่ๆก็จะนับ แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ฟังจบเมื่อไหร่ก็นับแปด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 ไปกับครูตั้งแต่คลิปตั้งแต่ตอนที่นาทีแรกๆอะที่ครูสอนว่าถ้าครูจบคำสั่ง สิ้นเสียงคำสั่งประโยคสุดท้ายให้พี่นับหนึ่งเสมอ leg curl หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก็บไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก leg curl พี่ๆนับไปเรื่อยๆ พอพี่ๆนับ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  เพลงจังหวะดนตรีมันจะเริ่มแทรกเข้ามามันจะเริ่มแทรกให้พี่ๆได้ฟังว่าเฮ้ยเวลาเรานับหนึ่ง สอง เจ็ด แปดมันจะปึ้ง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  นะลองนับดูนะถ้าพี่ๆนับเป็นนะนับในใจก็ได้ถ้าเหนื่อยนะนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดพอนับไปเรื่อยๆแล้วตอนแรกเราเอาโฟกัสกับการนับจังหวะเรานับนับหนึ่งถึงแปดเราก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดพอนับจนเบื่อละ แบ่งการนับอืมเขาเรียกว่าแบ่งละแบ่งแบ่งหู แบ่งหู เอาหูอีกข้างนึงเอาไปเอาเอาเพลงเข้ามา เอาจังหวะกลองเข้ามาแล้วเอามาผสมผสานกับการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็จังหวะมันจะปึ้ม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 ยิ่งเพลงที่มีความสนุกนะเวลามันลั่น snare ตรึงปึ้งแล้วพี่ๆก็แปดตรึงแปดตรึงแปดมันจะมีความสนุกแล้วพี่ๆจะเต้นได้แล้วพี่ๆจะท่องท่าไปด้วย เบื่อกับการนับพี่ๆก็จะนับ chassé เลเคอร์ ซาเวดับบูนี่พอเราเริ่มทำแบบนี้เริ่มทำแบบนี้มันจะมีความ มันจะมีความแบบลื่นไหลแล้วมันจะได้เป็นอัตโนมัติแล้วพี่ๆก็จะเพลินกับบล็อกนั้นเพลินกับการเต้นในวันนั้น มีบางคนมีพี่ๆบางคนแบบ ท่องท่าจบละหูเทพนะหูเทพไม่ต้องฟังเพลงเลย ฟังแต่เสียงครูอย่างเดียวแล้วก็เราก็ไม่ต้องสอนกันเยอะไม่ต้องสอนกันเยอะครูบอกว่าเลเคอร์เก็บไว้เลเคอร์ไปเลย แค่แค่ครูสั่งท่าพี่ๆก็ทำได้แหละบางคนนะบางคนนะสั่งปุ๊บทำปั๊บ <coughs> ขอไป สั่งปุ๊บทำปั๊บสั่งปุ๊บทำปั๊บเงี้ย เพราะว่า หนึ่งเราชินชินกับชื่อท่าครูบอกพี่ๆรู้ท่าหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่ารอบแรกอาจจะตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋นิดนึงอย่างที่ครูบอกแหละ ครูบอกท่าไปเลยแล้วพี่ๆทำบางทีจับจับทิศทางไม่ได้แต่ว่าท่าได้หมดละจะไปหน้าไปหลังอย่างเงี้ยได้หมดค่อยๆตบเอานะครับค่อยๆแบบตะล่อมตะล่อมให้มันเป็นรูปเป็นร่างปั้นให้มันสวยๆวาดรูปให้มันสวยขึ้นสวยขึ้นเส้นที่มันบางๆก็เน้นให้มันแรงขึ้นแรงเงาให้มันสวยๆกับการวาดภาพนะครับ วันนี้ก็คงใช้เวลา กับการพูดคุยนะครับแล้วก็ อธิบายวิธีการสอนของครูแล้วก็อธิบายให้พี่ๆได้รับรู้ว่าวิธีการที่จะเต้นเป็นนะครับวิธีการที่จะเต้นยังไงห้องเพลงคืออะไรนับจังหวะคือยังไงวิธีการสอนครูแบบไหนทำไมไม่ออกท่านั้นทำไมหมุนทำไม่หมุนได้ไหมได้ก็สอนไปแล้วไม่หมุนได้ไหมหมุนยังไงอย่างเงี้ยนะครับวิธีการนับจังหวะให้เป็นวิธีการสั่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ๆก็จะได้เลยแบบคลิปนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบคลิปนี้นะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์ให้ครูว่าวิธีการสอนแบบนี้นะครับที่ครูสอนแบบนี้พี่ๆเข้าใจและพี่ๆชอบหรือเปล่าหรือว่ามันยาวไปหรือว่ามันสั้นไปอย่างเงี้ยถ้ามันสั้นไปก็บอกว่าถ้ามันสั้นไปบอกว่าครูพูดได้อีกสักหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยหรือว่าครูมันยาวไปครูเต้นเลยพี่เข้าใจแหละก็ก็พูดคุยกันกับคอมเมนต์กลับมานะครับแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่กำลังฝึกนะครับกำลังฝึกเต้นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะอยู่กับบ้านเนี่ยครูก็เปิดทีวีไปก็เต้นกับทีวีไปนะครับก็เวลาเต้นก็ให้ใส่รองเท้าด้วยนะอันนี้คือครูแค่มาสาธิตนะครับครูไม่ได้เต้นจริงอาจจะต้องไม่ใส่รองไม่ไม่ใส่ไม่ใส่รองเท้านะพี่ๆต้องใส่รองเท้าด้วยเวลาเต้นนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะครับครูก็จะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆให้พี่ๆได้มีความรู้นะครับเพิ่มพูนทักษะขึ้นไป จากเล็กผสมน้อยบางคนรู้แล้วนะครับ ก็เก็บไว้ต่อยอดนะครับ ก็ไม่เป็นไรใครที่รู้แล้วก็ skip ข้ามได้เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีครับ